ครับทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กับตัวแทนทีมชาติไทยนะครับ ในการแข่งขันในรายการชิงแชมป์โลกนะครับ ที่รัฐไหนครับพี่
รัฐฟลอริดาครับ
ฟลอริดาสหรัฐอเมริกา
ใช่ครับสหรัฐอเมริกา
โอ้โหประทับใจมากๆเลยนะครับ
ครับผมก็สวัสดีครับ ก็ผมพันจ่าเอกศักดาวันเจริญครับก็หรือว่าเรียกสั้นๆว่าครูหมัดนะครับ ก็ทำงานอยู่ที่กองประดาน้ำและผ่อนทำลายอาวพันธ์กรมสรรพาวุธทหารเรือครับ
ได้เริ่มต้นชอบหรือว่ารักกีฬาประเภทนี้ได้ยังไงครับผม
ต้องย้อนกลับไปประมาณ 5 ปีที่แล้วครับที่ครูตั้งครับแนะนำเพจมาว่ามีซับคลินิกดาเนียลกบูโนมาเก็บตัวที่เกาะช้างครับ
เขาเป็น world แชมป์โลกเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ผมก็เลยสนใจว่าไอ้กีฬาชนิดเนี้ยมันเป็นกีฬาอะไร ก็เลย ลองไปเข้าคอร์สดูว่าเป็นกิจกรรมดูเป็นยังไง มีโอกาสได้ไป แข่ง ที่ต่างๆ จนกระทั่งก็มาติดทีมชาติเนี่ยครับ
อันนี้กี่ปีครับในระยะการที่ได้มาฝึกซ้อมจนถึงทุกวันนี้
ตั้งแต่ช่วงนั้นจนถึงมานี่ก็ประมาณ 5 ปีแล้วครับ
5 ปี
แต่ช่วงนั้นก็ มีโอกาสได้ติดเอเชียนบีช
โอ้ ก็มีรายการแข่งในรายการของตัวแทนประเทศไทยเหมือนกัน
มีเหมือนกัน
อ๋อโอเคครับผมอยากจะตั้งเป้าหมายกับสนามนี้ไว้ว่ายังไงบ้างครับ
ไม่เกินอันดับ 10 ของโลกครับ
โอ้ก็คือ ต้องเป็น1 ใน 10ของโลกให้ได้นะครับ เป้าหมายของพี่หมัดที่ไปเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยในครั้งนี้นะครับผม
สุดท้ายนี้ผมก็ขอกำลังใจจากทุกคนและก็ส่งกำลังใจให้กับ ทีมนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนด้วยนะครับ ผมก็จะทำให้เต็มความสามารถครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับผม